ที่ดินผืนนี้ก็คือทำมากันตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ก็ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นของเราอย่างนี้ ต้องการโฉนดชุมชน แต่ถ้าเกิดเป็นชุมชนอื่น เขาก็คงไม่เรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นชุมที่ชุมชนก็คือมีความรักความหวงแหน ทุกคนก็ร่วมใจกันสามัคคี เพื่อที่จะทำโฉนดชุมชนเอามาเป็นของชุมชนของเราอะค่ะ สิ่งที่หลวงต้องการที่สุดในตอนนี้ก็คืออยากให้คนไทยรู้รักสามัคคีกันใช่ไหมคะ เราก็ควรที่จะนึกถึงท่านให้มากๆ ว่าท่านทำเพื่อเราเหนื่อยเพื่อเรามาเยอะแล้ว เราควรที่จะมี สิ่งตอบแทนท่านบ้างค่ะ ประเทศไทยโชคดีที่มีในหลวงค่ะ ถ้าเกิดเราไม่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ อาจจะไม่สุขสบายอย่างนี้ค่ะ